ครับแน่นอนจากสุดจากจังหวัด ราชบุรีครับแน่นอนเสียโอ
ใช่
ในนามพระเกียรติเด็ดรักวันนี้พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นตัวแทนต้นสสชาดาไทยเศรษฐ์ครับ
เรียกว่าคู่นี้นี่ไม่ไกลกันแล้วนะ ลากเรือผ่านกันประจำอะ ราชบุรีกับสมุทรสาคร
กรรมการกำลังไล่ธงจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเรือทั้งคู่
ใช่
ค่อยๆไหลเรือเข้ามาให้หัวเรือทั้งคู่เสมอกัน
แต่รายการนี้ครับเรือเสียแหม่กำลังจะเข้าไปเคลียร์กับเรือตำหาร
ล่องน้ำเงินไหลลงมา
ใช่
ล่องน้ำแดงหยุดอยู่กับที่ ธงนิ่งแล้วออกมาแล้ว
ออกมาพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมที่มีเกียรติครับเป็นกรรมการสะบัดธงลงน้ำเปิดแต่เต้นเดียวรายการนี้ไม่มีการเต้นเพราะว่าแป้นเดียวนั้นไม่ได้มีการฟาวแต่อย่างใดร่องน้ำแดงใส่เสื้อคาราบาวแดงมีคำนำว่าอัครโยธินกรมสื่อสารทหารบกค่ายกำแพงเพชรสมุทรสาครอยู่ร่องน้ำแดงไผ่เอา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 ปั๊บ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 แต่ร่องน้ำเงินบอกว่าจะหนีไปไหนไล่ก่อนขอไผ่แรงแซงกี้โดยไอ้หนุ่มหน้ามนคนไข่เน่าอย่างตะเท้าบางไผ่เพิ่มบางเมืองจังหวัดพิจิตรไล่บทไล่เบียดในเมืองมีคำนำว่าเดเกียงเด็ดรัดไล่บทไล่เบียดไผ่แรงแซงกี้เกียงเด็ดรัดจะฟัดแล้วเว้ยจะหารพ้นไม่พ้นในเมื่อเกียงเด็ดรัดน้ำเลี้ยงดีกว่าไผ่แรงแซงกี้จะแซงตำหานแล้วเว้ย
แล้วบอกว่าลูกเราเกียร์เสียแล้วบอกภายแรงแซงหนีแล้วบอกภายเมืองเจอเรือสมัยว่าเรือเสียหนีเรือสมัยต่างคนต่างภายต่างคนซัดมาเอาเลยเฮโลทาพาเมื่อไอ้นัดไงแล้วบอกว่าจะภายแซงแรงหนีจะมีรับมาภายต่างคนซัดจะมาน้ำมันยืนใจแต่เป็นฟองเป็นฟองมันกันฟาปูอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าเจอที่ภายยังไงแข่งโลกน้ำแล้วก็ยังตามอยู่เล็กน้อย
แรงดีหนีไม่ตกแรงดีหนีไม่ตกนั่นก็คือเกียรติเดชรัตน์แต่ว่าจะสู้กับทหารในนามของอัครโยธินครับจะเดินเป็นอัครโยธินได้หรือไม่เพราะว่าทหารตอนนี้เริ่มจากแรงแสงนี่หนีขึ้นมาแล้วเลยตามติดมาด้วยอัครโยธินอัครโยธินว่ายังไงตอนนี้ผมหน้าคนตามไม่มองพระวงดินผายจังหวะหนึ่งจังหวะสองช่วงยาวสาวลึกกดติ้งมาแล้วอัครโยธินวิ่งขึ้นมากับเกียรติเดชรัตน์เกียรติเดชรัตน์หนีแล้ว
แล้วเกียรติเดชรัตน์บอกว่าเที่ยวนี้จะหนีได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ในเมื่ออัครโยธินเริ่มจะตีอัครโยธินเริ่มจะตีหรือว่าอัครโยธินบอกว่าเที่ยวนี้ผู้พันรถถังจวนแก้วบอกว่าสั่งลุยเต็มที่แล้วแล้วอัครโยธินก็บอกว่าเที่ยวนี้ขอไปแล้ว
150 เมตรสุดท้ายอัครโยธินปีหนีแล้วไว้หนีแล้วไว้ดูทั่วเกียรติเดชรัตน์เกียรติเดชรัตน์จะหมดไปหมดก้มหน้าก้มตากันทันและแข้งในท้ายเปิดตัวเต็มที่เอาไว้อัครโยธินไม่ยอมไม่ยอมไม่ถอยไม่ช่วงยาวสาวลึกหนีมาแล้วเว้ย
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วปรากฏว่าอัครโยธินหนีตับแตกขึ้นมาแล้วส่วนว่าเกียรติเดชรัตน์ก้มหน้าก้มตาไม่มองว่าตรงนี้พยายามอัดปิ้งขึ้นมาว่าแล้วเกียรติเดชรัตน์ก็หันหลังไป
พอจะโว้ย
ครับแล้วก็เรือทั้งคู่ก็ค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนกันมาครับรู้เชิงรู้ทางกันก็ค่อยๆตะกุ่มผู้หมอได้สติดีนักกีฬาครับ เข้าเส้นชัย
หลังจาก 400 เมตรอัดกันมาสุดแรงเกิดครับก็คงจะรู้ว่าสู้ไม่ได้นี่แหละครับพี่น้องชาวเรือได้รู้ว่าสู้กันไม่ได้ทั้งคู่แล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัยไป
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ แดง
ล่องน้ำแดงครับ
อัครโยธินครับของสมุทรสาครกองทัพบกกรมสื่อสารครับเป็นเรือชนะ
อีกครั้งครับ
เรือที่ชนะได้แค่เรือที่อยู่ร่องน้ำแดง